คราวนี้ถ้าเกิดอาจารย์อยากจะ เห็นมุมมองว่าเมื่อนักศึกษาเข้ามาเนี่ยนักศึกษาจะเห็นหน้าจอที่อาจารย์ตั้งค่ายังไงนะครับ อาจารย์ไปที่มุมขวาข้างบนนะครับ ตรงรูปอาจารย์ที่เป็นชื่ออาจารย์นะครับ เลื่อนลงมีปุ่ม อยู่นะครับ แล้วก็ switch role นะครับ switch role to student นะครับเลือกเป็น student อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่นักศึกษาเมื่อนักศึกษาล็อกอินเข้ามานักศึกษาก็จะมองเห็นนะครับ ว่า เข้ามาก็จะเห็นครั้งที่1 introduction เอกสารประกอบการสอนขนาดไฟล์ 33K เป็น PDF format นะครับ นี่คือสิ่งที่หน้าจอที่นักศึกษาจะมองเห็นนะครับ แล้วก็ return to normal role นะครับ คราวนี้สมมุติว่าอาจารย์อัปโหลดเอกสารให้นักศึกษาแล้ว แต่ว่าอาจารย์ยังไม่อยากให้เด็กมองเห็นนะครับอยากจะซ่อนไว้ก่อนนะครับบางทีอาจารย์อาจจะทำทีเดียวเลย 15 ครั้ง แต่อาจารย์อยากจะซ่อนไว้ก่อน ที่ตรงขวามือจะมีปุ่ม edit ใช่ไหมครับ อาจารย์จะเป็นปุ่ม hide นะครับ ก็คือเราจะซ่อนเอกสารนี้ไว้ก่อนพอถึงคาบอาจารย์ก็มาเปิดให้เด็กดูได้นะครับ ถ้าเกิดเราซ่อนแล้วนะครับ เรามา switch role to student เนี่ยเราจะเห็นว่า นักศึกษาก็จะไม่เห็นเอกสารที่อาจารย์แชร์ไว้ ที่อาจารย์ลงไว้เพราะว่าอาจารย์ได้ซ่อนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับบางทีอาจารย์อาจจะลงล่วงหน้าไปแต่อาจารย์ยังไม่อยากให้เด็กเห็นอาจารย์ก็ซ่อนไว้ก่อนนะครับ ผมกลับมาโชว์เหมือนเดิม ถึงขั้นตอนนี้อาจารย์มีข้อสงสัยตรงไหนพิมพ์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์นิ้มจะคอยช่วยตอบนะครับ